ใบสุดท้ายค่ะ ฉลากไม่ต้องจับแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าราศีนี้เลยนะ เป็นของชาวราศีตุลนะคะ ได้รับคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะ มาฟังเร็ว การงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้เป็นยังไง บิบี้มองว่าคุณมีเรื่องครุ่นคิดค่ะ มีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ลงนะคะ เหมือนกับว่า รักพี่เสียดายน้อง ลังเลทำดีไหม เอาดีไหม ยังไงดีว่านะคะ มันมีฟีลประมาณนี้อยู่ มันหมายถึงอะไรได้บ้าง บางท่านที่เป็นชาวราศีตุลสมมุตินะ มีงานเดิมอยู่ มันอาจจะมีอะไรอีกอย่างเข้ามา แล้วทีเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าโอกาสมันมาแล้ว แล้วเหมือนกำลังถามตัวเองแบบ เอาไงดีเราจะอยู่ที่นี่ต่อดีไหม หรือว่าจะลองไปที่ใหม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ไอ้การงานของคุณที่ว่าตรงเนี้ยนะ มันก็จะมีทั้งบางทีคุณไปปรึกษาคนอื่น มันก็จะมีทั้งคนพูดให้คุณรู้สึก เชื่อมั่นและไขว้เขวในเวลาเดียวกัน บางคนบอกว่า อยู่จะไปทำไมที่ใหม่อ่ะ เอาที่เนี้ยมันมั่นคงอยู่แล้วสมมุตินะ แล้วก็บางทีบางครั้งก็จะได้ยิน คนอื่นมาบอก เอ้ยแต่ถ้าแกไม่ไปที่ใหม่แกก็ไม่รู้นะมันเป็นยังไง มันมีโอกาสอยู่นะ ดูบริษัทมันน่าสนใจดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือโมเมนต์หนึ่งที่ชาวราศีตุลจะเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บางคนนะถ้าไม่ได้อยู่ในบริบทของการ เป็นคนที่ได้โอกาสที่2เข้ามาแล้วต้องเลือกเนี่ยนะ คุณก็จะอยู่ในโมเมนต์แบบนี้ค่ะ มีการให้ไปทำงานอะไรบางอย่าง แล้วงานที่ว่าเนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่คุ้นเคย คุณไม่ชินน่ะ คุณไม่เคยได้ทำอะไรแนวนี้มาก่อน แล้วอยู่ๆเขาเกิดสั่งคุณขึ้นมาว่าให้คุณไปทำ คุณจะรู้สึกแบบ ทำไม่ถูกอะ คุณนึกออกไหม เหมือนทำตัวไม่ถูกว่าคุณจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน หรือถ้าเกิดเริ่มได้แล้วสเต็ปต่อไปคืออะไร มันจะเกิดความรู้สึกเหมือนงงๆ ในขณะเดียวกันนะ คนที่เข้ามาแวดล้อมตัวคุณน่ะ เหมือนคนที่เข้ามา มันก็จะมีเหมือนทั้งคนที่ช่วย และคนที่เหมือนไม่ช่วยก็ได้ <laughs> นึกออกไหม คนที่ช่วยคือเขาก็มาบอกคุณนะว่าทำแบบนี้สิ ลองให้ทำอย่างนี้ก่อนนะ มันถึงจะโอเคอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะในขณะเดียวกัน มันก็จะมีคนที่แบบ อารมณ์แบบไม่ได้มาช่วยคุณนึกออกไหม ช่วยเพื่อ อย่างนี้ดีกว่า <laughs> ช่วยเพื่อ คือช่วยทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ได้มาช่วยอะ แต่เหมือนมาแบบ เอ้า ทำไม่เป็นเหรอคะ ไม่เคยทำ ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้เลยเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเจอฟีลประมาณนี้เหมือนกันนะ แล้วคุณจะรู้สึกแบบ ออกแนวแบบเซ็งๆนิดนึง ใช้คำนี้ดีกว่านะ เพราะว่า พลังงานไพ่ของคุณเนี่ย คุณจะอยู่ในความรู้สึกที่เหมือนแบบมันตีกันอะ มีความรู้สึกว่าแบบ ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยวะ ฉันต้องมาทำอะไรที่แบบ ตัวเองก็ไม่คุ้น ไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วไอ้คนที่ควรจะแบบ คนที่อยู่รอบๆตัวแทนที่จะเป็นคนที่ช่วยเราหรือชี้แนะเราทั้งหมด มันกลายเป็นว่าคนที่ชี้แนะก็มี แต่ส่วนหนึ่งมันก็จะมีไอ้คนที่เหมือนมาแอบแกล้งเราอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเจอฟีลประมาณนี้ทดสอบคุณหน่อยในเดือนนี้นะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โอกาสที่ตัวเองอาจจะบางคนเองนะคะ มีโอกาสในเรื่องของงานที่เป็นงานสีเทาๆเข้ามาด้วยนะคะ คำว่างานสีเทาที่ว่านี้คือได้ในมุมที่แบบอาจจะเป็นในงานแบบเชิง ศิลปะหน่อย art หน่อยอย่างเงี้ยนะคะบางคนได้งานที่เป็นสายแบบสาย entertain สาย influ ที่เขาเรียกอะไรนะแต่ไปในโทนแบบเทาๆหน่อยนะคือแบบสายปาร์ตี้สาย nightlife สายแบบชีวิตกลางคืนสายอะไรเงี้ยคือมันจะมี feel อะไรอย่างเงี้ยมาด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆหรือบางคนมีความรู้สึกว่า get idea อยากจะไปทำอะไรที่แบบดูเทาๆหน่อยเช่นบางคนอาจจะแบบรู้สึกจะไปเริ่มธุรกิจนะเกี่ยวกับไอ้ใบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะน้ำนะกัญชงอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะมันจะมี feel ประมาณนี้เกิดขึ้นอยู่ในความรู้สึกแต่คุณก็รู้สึกลังเลเพราะว่ามันมีทั้งคนสนับสนุนและคนคัดค้านในเวลาเดียวกันในความรู้สึกของคุณเนาะทีนี้ การเงินเป็นยังไง เดือนนี้มีเกณฑ์นะคะเงินคุณโดดเด่นนะการเงินคุณถือว่าดีนะคะชาวราศีตุลแต่ว่ามันจะมีเหตุคือเสียแบบที่ไม่อยากเสีย บางคนบอกเสียที่ไม่อยากเสียคืออะไรมันมีแบบนี้นะหนึ่งเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันนี้คือหนึ่ง <laughs> ที่มันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นสอง ไม่ได้อยากเสียแต่ต้องเสีย สามถูกมัดมือชกให้เสีย คุณเห็นไหมมันจะมี feel อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะเพราะว่าอะไรหนึ่งนะคะ การเงินคุณจะค่อนข้างคล่องตัวเลยแหละในเดือนนี้นะกุมภาพันธ์เนี่ยนะคือเป็นอะไรที่ shining โดดเด่นในเรื่องของการเงินมากนะแต่ทีเนี้ย มันจะมีคือ มีคนมาเข้าหาเพราะเขาต้องการให้คุณช่วย แล้วบางทีการเข้ามาของเขาเพื่อให้คุณช่วยมันเป็นอะไรที่คุณภาคเศษไม่ได้มันเป็นอะไรที่คุณปฏิเสธไม่ได้คุณนึกออกไหมเหมือนน้ำท่วมปากคุณพูดไม่ได้อะแล้วคุณก็ถูกมัดมือชกไปในตัวคือเขามาแล้วคุณก็แบบต้องออห่อหมกตกกระไดพลอยโจรช่วยก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งบางทีคุณก็รู้สึกแบบคุณไม่ได้อยากจะขนาดนั้นแต่คุณก็ต้องทำนะคะสองนะก็คือเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คือมันจะมีเหตุอะไรเข้ามาไม่รู้แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้คนจับตาคุณเยอะ นะคนจับตาคุณเยอะถ้าแบบคุณยอมในเรื่องนี้ไปมันจะเสียคุณมันจะเสียเครดิตคุณทันทีอ่ะคุณก็เลยแบบเอาวะเอาเงินมาใช้กับเรื่องนี้นะคะฉะนั้นไปลองสังเกตตัวเองดูดีๆว่าเดือนนี้คุณเจอ feel อะไรอย่างนี้บ้างไหมนะคะให้ระวังนะคะการเข้ามาแบบ ของคนที่แบบไม่หวังดีในเรื่องของการเงินด้วยนะตรงนี้จุดหนึ่งนะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ คุณเองคุณก็ไม่ทันตั้งตัวหรอกคุณมัวแต่วุ่นวายเรื่องเงินเรื่องงานของคุณอะแล้วแบบบางทีมันมีการแบบ เข้ามาแล้วพยายามที่จะแบบ ขอเอาประโยชน์บางอย่างจากคุณอะจากการเงินของคุณนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ เป็นยังไง บีบี้มองว่าทั้งคนโสดและคนไม่โสดเลยค่ะพลังงานของไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานที่ เป็นอะไรที่คุยกันไม่ลงตัว เห็นไม่ตรงกัน คุยบางเรื่องแล้วมีเหตุให้ผิดใจกันคุยแล้วคุยแล้วไปต่อไม่ได้คุยแล้วรู้สึกไม่คุยดีกว่า นี่คือพลังงานในสิ่งที่จากไพ่นะคะที่เห็นขึ้นมานะมันจะมีเหตุอะไรไม่รู้อะที่แบบ คุณทั้งคู่เลือกที่จะแบบต่างคนต่างเงียบใส่กัน ถ้าคนที่โสดคือถ้ามีใครคุยมาก่อนหน้านี้เดือนนี้มันจะเป็นจุด พลิกผันอย่างหนึ่งที่แบบอยู่ๆกลายเป็นว่าเอ้าเหมือนตึงๆมึนๆใส่กันโดยที่แบบบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากจะอะไรไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่เหมือนมันมีเหตุอะไรไม่รู้ว่าที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกแบบ ต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเองไปดีกว่าไหม นะคะทีนี้ในขณะเดียวกันคนที่มีคู่เองมันก็จะมีปัจจัยบางอย่างนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าคิดเห็นไม่ตรงกันหรือพูดคุยกันแล้วไม่เข้าหู <laughs> บางคนบอกไม่เข้าหูได้ยังไงถ้าไม่เข้าหูมันก็ต้องไม่โกรธสิเข้าหูไปแล้วไงแต่ไม่เข้าไปในความรู้สึกแล้วอะคือเหมือนกับว่าเอ้ยไม่ถูกหูอะเข้าไปแล้วก็รู้สึกพูดอย่างนี้ไม่โอเคเลยนะไม่น่ารักเลยนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกงอนความรู้สึกไม่ค่อย happy มีการตึงๆใส่กันนะคะคำว่าไม่เข้าใจกันในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงขั้นว่าแบบว่าเอ้ย converse อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่มันจะเป็น feel แบบ คือขอพื้นที่ของตัวเองไปเลยอะเหมือนเงียบต่างคนต่างเงียบใส่กันอะพูดง่ายๆนะแล้วก็อยู่ในโลกของตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมี feel อย่างเงี้ยเกิดขึ้นฉะนั้นเดือนนี้ประคองความสัมพันธ์กันหน่อยในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะชาวราศีตุลถ้าไม่ค่อยได้คุย ก็คุยแต่เรื่องที่แบบน่ารักน่ารักกัน <laughs> เรื่องไหนที่คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพูดไปแล้วไม่เข้าหูแน่เป็นประเด็นแน่อย่าเอามาคุยนะเบรกไปก่อนเอาไปคุยเดือนอื่นนะพักไว้ก่อนนะเพราะว่าไพ่พลังงานไพ่ของคุณตัวเนี้ยเป็นไพ่ที่แบบ เห็นแล้วว่ามันมีโอกาสตึงมึนกันสูงอะตึงๆใส่กันแข็งๆใส่กันไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ยนะสูงนะคะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเดือนนี้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมระวังภาวะน้ำตาลในเลือดสักนิดนะคะภาวะโรคอ้วนนะสำหรับชาวราศีตุลและข่าวอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับชาวราศีตุลท่านใดที่อยากจะมีบุตร ค่อนข้างจะมีโอกาสสูงในเดือนนี้ที่คุณจะได้ดังหวังแต่ถ้าท่านใดที่เป็นชาวราศีตุลแล้วก็มีความรู้สึกว่าน้องก็น่ารักดีแต่ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมนะคะก็อาจจะต้องจัดการนะเรื่องของส่วนตัวของตัวเองนิดนึงนะต้องหาวิธีป้องกันตัวเองกันนิดนึงนะคะเพราะมีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่คุณอาจจะได้ข่าวดีนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่กันได้ในเดือนของ กุมภาพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะโอเคค่ะนะจบคำพยากรณ์ทั้ง12ลัคนาราศีแล้วมาตามฟังกันต่อเนาะในคราวต่อไปว่านะวิวิจะเอาคำพยากรณ์อะไรมาฝากกันอีกนะคะในรายการศาสตร์มูคู่สติฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไปด้วยนะคะทั้งช่องของ TikTok แล้วก็ YouTube เองก็ตามทีไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอให้มีความสุขตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์สวัสดีค่ะ